จากการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาของเรื่องของการเจรจาระหว่างสหรัฐกับจีนเนี่ยแหละตกลงเป็นยังไงกันแน่ เป็นการละครระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนหรือไม่ทางด้านของทรัมป์พูดอย่างจีนพูดอย่างผมทวนแบบนี้ก่อนนะครับคือตอนแรกสุดเนี่ยประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ของสหรัฐเขาให้สัมภาษณ์เอาไว้กับนักข่าวบอกว่าจีนติดต่อมาหลายครั้งเลยขณะเดียวกันส่วนตัวเขามองว่าภาษีที่สหรัฐจัดเก็บจากจีน 145% สูงมากเขาคิดว่ามันควรจะปรับลดลงแต่ไม่ใช่ว่าลดลงไปเหลือศูนย์ฮะแต่ว่าก็สามารถลดลงมาได้มากพอสมควรและพอทรัมป์ให้สัมภาษณ์แบบนี้จบปุ๊บจากนั้นโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนออกมาตอบโต้ทันทีทรัมป์ให้สัมภาษณ์แบบนี้คือ fake news เป็นข่าวปลอมเพราะจีนกับสหรัฐไม่ได้มีการเจรจาแต่อย่างใดเลยนะครับเช่นเดียวกับทางด้านของโฆษกกระทรวงพาณิชย์ของจีนก็บอกครับคือการจะมาเจรจากันได้เนี่ยสหรัฐคุณจะต้องทำการปรับลดหรือว่ายกเลิกมาตรการสงครามการค้าก่อนฮะคือที่คุณขึ้นมาเท่าไหร่เนี่ยคุณต้องลดลงไปให้หมดครับอันนั้นแหละมันจะทำให้จีนเนี่ยถึงจะสามารถปรับลดเรื่องของภาษีลงมาได้เช่นเดียวกันฮะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยอันนี้ก็เลยต้องจับตาดูเพราะว่าตอนนี้ปิงปองเด้งไปเด้งมาอยู่และพอโฆษกกระทรวงการต่างประเทศโฆษกกระทรวงพาณิชย์จีนให้สัมภาษณ์แถลงแบบนี้จบปุ๊บนักข่าวฝั่งสหรัฐก็รีบมีการนำการให้สัมภาษณ์นี้ไปถามกับโดนัลด์ ทรัมป์ต่อทรัมป์ก็บอกยืนยันอีกนะครับบอกเลยว่าช่วงเช้าวันพฤหัสบดีที่ 24 เมษายน 68 เนี่ยเจ้าหน้าที่สหรัฐได้คุยกับจีนนักข่าวก็ถามต่ออีกเจ้าหน้าที่คนไหนของจีนที่สหรัฐคุยด้วยทรัมป์บอกว่าไม่สำคัญหรือว่าคุยกับใครแต่เดี๋ยวจะมีการเปิดเผยรายละเอียดภายหลังฮะเพราะฉะนั้นในมุมมองของทรัมป์เนี่ยก็ยังคงเชื่อมั่นยึดมั่น หรือไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่าหรืออะไรก็ตามแต่ว่าสหรัฐกับจีนเนี่ยมีการคุยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็น่าจะได้ผลลัพธ์ที่ดีแบบที่สกอตต์เบสเซนต์รัฐมนตรีคลังของสหรัฐบอกด้วยว่าน่าจะสามารถเจรจากันได้เพื่อจะคลี่คลายความขัดแย้งการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนในอนาคตอันใกล้นี้ครับคือถ้าเกิดทรัมป์พูดลอยๆเนี่ยแน่นอนนะว่าหลายต่อหลายคนณเวลานี้ก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่เพราะว่าสามารถพลิกแพลงกลับไปกลับมาได้ตลอดเวลาครับแต่บังเอิญคุณผู้ชมฮะวันนี้มีข่าวสำคัญออกมาชิ้นหนึ่ง เดี๋ยวก่อนจะไปดูข่าววันนี้ขอย้อนไปดูข่าวเมื่อวันซืนก่อนมีข่าวจาก Wall Street Journal ที่มีการระบุเอาไว้ว่าสหรัฐอยู่ระหว่างการพิจารณาอาจจะปรับลดภาษีจีนจาก 145% เนี่ยหั่นลงมาเหลืออยู่ 60-65% คือลงมาเกินครึ่งอีกครับแล้วจากนั้นโฆษกทำเนียบขาวออกมาปฏิเสธว่าข่าวนี้เนี่ยไม่ได้เป็นความจริงแต่อย่างใดเอาละหลายคนก็ถอดใจแล้วสงสัยสงครามการค้าน่าจะยืดเยื้อออกไปอีกแล้วก็ดีไม่ดีอาจจะใช้ระยะเวลาอีกหลายเดือนด้วยกว่าที่สุดท้ายสหรัฐกับจีนเนี่ยจะกลับมาสู่การเจรจากันได้แล้วผมบอกได้เลยครับว่าวันนี้เนี่ยมีความสำคัญอย่างมากเลยนะครับกับเรื่องของทิศทางอนาคตทองคำฮะมันเป็นวันหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญมากๆเลยนะครับที่เหมือนทองเนี่ยกำลังจะทำการเลือกทางว่ามันจะไปต่อทำจุดสูงสุดใหม่ดีไหมหรือจะมีการปรับฐานแรงๆลงมาหลังจากก่อนหน้านี้ก็ย่อลงมาลึกแล้วบางคนมองว่าจะย่อลึกกว่านี้หรือเปล่าหรือจากจุดนี้ไปมันจะสามารถฟื้นตัวขึ้นมาได้ก็จะมาบอกปัจจัยทั้งหมดทั้งมวลตอนนี้ที่กำลังมา ลุมมาตุ้มทองคำกันอยู่ให้ท่านได้ฟังกันนะครับแต่ผมขอพาย้อนดูก่อนนะครับเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของราคาทองคำทั้งในเชิงสถิติด้วยแล้วก็การเปลี่ยนแปลงในรอบวันนี้ด้วยเริ่มต้นจากราคาทองคำตลาดโลกก่อนนะครับ Gold Spot ขอเท้าความเดิมตอนที่แล้วก่อนช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทำจุดสูงสุดใหม่ในประวัติศาสตร์เอาไว้ตัวเลขไปแตะอยู่ที่ 3,500 เหรียญถ้วนตัวเลขคือสวยมากเลยนะครับแล้วจากนั้นก็ย่อตัวลงมาทดสอบ ขออภัย 3,260 ก่อนจะมีความพยายามฟื้นตัวขึ้นมาแล้วจากนั้นมันกำลังบีบตัวบีบตัวบีบตัวเป็นกรอบสามเหลี่ยมอยู่นะครับแล้วจากนั้นช่วงเช้าวันนี้มันขึ้นไปทดสอบ 3,370 แล้วล่าสุดก็ย่อตัวลงมาอีกครับลงมาอยู่ที่ 3,290 คุณผู้ชมฮะตอนนี้เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญเลยนะครับต้องจับตาดูค่ำคืนนี้หลายท่านอาจต้องอดตาหลับขับตานอนหน่อยนะครับสำหรับท่านไหนที่มีการเปิดสถานะเอาไว้หรือถ้าเกิดท่านไหนเนี่ยกำลังเล็งหาจุดเข้ากันอยู่เนี่ยเพราะมันเป็นจุดสำคัญเลยครับว่ากรอบนี้เนี่ยมันจะยังคงแกว่งตัวออกข้างไปก่อนหรือสุดท้ายมันจะเลือกทางหนึ่งทางใดด้วยการหลุดไปฝั่งหนึ่งฝั่งใดที่มันเคยติดมาก่อนยกตัวอย่างเช่นเมื่อช่วงต้นสัปดาห์จนมาถึงกลางสัปดาห์เนี่ยพอมันล่วงมาทองคำตลาดโลกทดสอบ 3,260 ก็ต้องจับตาดูให้ดีว่ามันไม่ควรจะหลุดแนวนี้นะครับส่วนแนวต้านถ้าเกิดว่าทะลุ 3,370 ได้ก็จะเป็นสัญญาณบวกที่ดีที่มีโอกาสจะไปต่อเพื่อจะไปทดสอบจุดสูงสุดเดิมในประวัติศาสตร์ครับขณะที่ทองคำของไทยเป็นยังไงบ้างทองคำของไทยก็ลอกการบ้านทองโลกมาเนี่ยแหละครับเนื่องจากณขณะนี้เงินบาทเริ่มแกว่งตัวออกข้างค่อนข้างชัดเจนนะครับอยู่ประมาณสัก33บาท40กว่าสตางค์ถึง33บาท50กว่าสตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐแล้ววันนี้เบ็ดเสร็จตลอดทั้งวันทองคำไทยปรับเปลี่ยนราคาไปทั้งหมด 22 ครั้ง โดยปรับตัวลดลงมา 400 บาทนะครับ แล้วกรอบทองคำของไทยเป็นยังไงบ้าง แนวต้านณขณะนี้ค่อนข้างชัดเจนเหลือเกินครับ ก็คือแนวเมื่อเช้าเลยครับ ที่มันพุ่งขึ้นมาเปิดบวก 200 แล้วก็ไปติดอยู่ แล้วจากนั้นก็เลี้ยงตรงนี้สักพักก่อนจะย่อตัวลงมา นั่นก็คือทองคำแท่งขายออกบาทละ 53,000 ถ้วนฮะ ส่วนแนวรับอยู่ตรงไหน แนวรับก็คือจุดโลตอนที่ทองโลกลงมา 3,260 นั่นแหละ ตอนนั้นทองคำของไทยถ้าจำกันได้ก็ย่อตัวลงมาทดสอบ 52,350 สำหรับราคาขายออกทองคำแท่ง แล้ววันนี้ทองแท่งบ้านเราก็ลงมาแตะแนวนี้พอดีเป๊ะ แนวเดิมเลยครับ อะไรมันจะประจวบเหมาะพอดีขนาดนั้นฮะ แล้วปรากฏมันยังไม่หลุดด้วยนะครับ แล้วมันก็บวกขึ้นมาอีกนิดนึงช่วงท้ายมาปิดตลาดไป 52,400 เนี่ยแหละครับ มันก็เลยกลายเป็นกรอบณขณะนี้ต้านคือ 53,000 ถ้วน รับก็คือ 52,350 ก็จับตาดูกรอบนี้ให้ดีว่าสุดท้ายมันจะไปเลือกทางไหนสำหรับราคาทองคำของไทยนะครับ ดังนั้นณขณะนี้เองเนี่ยเรียกได้ว่าค่ำคืนนี้ทองคำตลาดโลกจะชี้นำทองคำของไทยอย่างมีนัยยะสำคัญ ที่จะไปมีผลต่อการมาเปิดตลาดอีกทีหนึ่งก็คือวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับ แล้วขณะเดียวกันเงินบาทถ้าทรงตัวระดับนี้ เพราะฉะนั้นน้ำหนักก็ต้องเทไปให้กับทองโลกเลยฮะ